เข้าเวรกับผี เรื่องที่ผมจะเล่า เป็นเหตุการณ์ตอนที่ผมทำงานใหม่ๆ ในปีพ.ศ. 2525 ซึ่งผมทำงานเป็นบุรุษไปรษณีย์ณที่ทำการไปรษณีย์ระดับอำเภอแห่งหนึ่ง ซึ่งสำนักงานไปรษณีย์ระดับอำเภอสมัยก่อน จะเป็นอาคารปูนชั้นเดียวยกพื้นสูง และพนักงานไปรษณีย์ที่ทำงานร่วมกับผมส่วนใหญ่เป็นรุ่นพี่ที่มีอายุไม่ต่ำกว่า 50 ปีขึ้นไป พนักงานทุกคนยกเว้นนายไปรษณีย์หรือที่เราเรียกว่าหัวหน้าที่ทำการไปรษณีย์จะต้องทำหน้าที่ในการเข้าเวรเฝ้าสำนักงาน ตั้งแต่เวลา 16:30 น.ของวันนี้ ไปจนถึงเวลา 8:30 น.ของวันรุ่งขึ้น เพื่อทำหน้าที่ในการเฝ้าระวังอัคคีภัย และทำหน้าที่ในการรับส่งไปรษณีย์ภัณฑ์ที่จะมีรถขนส่งไปรษณีย์มารับส่งทุกวัน เมื่อถึงวันที่ผมต้องทำหน้าที่เข้าเวรสำนักงานเป็นครั้งแรก ผมเตรียมเครื่องนอน ไม่ว่าจะเป็นเสื่อ หมอน และผ้าห่มมาด้วย และยังมีขนมขบเคี้ยวอีกหลายถุง ผมจำได้ไม่ลืมว่า คืนวันนั้นเวลาประมาณ 2 ทุ่ม ผมออกมาเดินสำรวจความเรียบร้อยบริเวณโดยรอบสำนักงานที่ทำการไปรษณีย์และกำลังจะล็อกกุญแจรั้ว ระหว่างนั้นเอง มีพี่ผู้ชายคนหนึ่งอายุประมาณ 50 กว่า ผมสีขาว รูปร่างเล็ก เดินมาทักผมที่รั้วก่อนที่ผมจะทำการล็อกกุญแจว่า เป็นพนักงานใหม่หรือเปล่า ผมตอบพี่เขาไปว่า ไม่ใช่ครับ ผมเป็นแค่บุรุษไปรษณีย์เพิ่งมาทำงานได้ไม่ถึงเดือน แล้วพี่ไปไหนมา หรือว่าจะมาหาใครในบ้านพักหรือเปล่าครับ ผมจะได้ยังไม่ต้องล็อกรั้ว พี่เป็นพนักงานเก่าของที่นี่ เคยอยู่เคาน์เตอร์บริการธนาณัติแต่ตอนนี้พี่ไม่ได้ทำงานแล้ว แล้วพี่ชื่ออะไรล่ะครับ ผมสอบถามต่อ พี่เขาตอบมาว่า พี่ชื่อชัย คนในบ้านพักรู้จักพี่ทุกคน ผมว่าเราไปนั่งคุยกันที่โต๊ะม้าหินอ่อนดีกว่าไหมครับ ผมเห็นว่าพี่เขาเคยทำงานที่นี่มาก่อน และดูไม่น่าจะเป็นมิจฉาชีพ เลยชวนพี่เขาเข้ามานั่งคุยกับผมที่โต๊ะม้าหินอ่อนหน้าไปรษณีย์ดีเลยครับ ผมเพิ่งเข้าเวรวันแรก ได้พี่คุยเป็นเพื่อน แล้วบ้านพี่อยู่แถวนี้หรือครับ ถึงว่าเดินเล่นที่ไปรษณีย์ซะมืดเลย พี่อยู่ไม่ไกลจากที่นี่หรอก แล้วน้องเข้าเวรอย่าเอาแต่นอนเพลินล่ะ อาคารนี้มันเก่าแล้ว ต้องระวังเรื่องฟืนไฟให้ดี หลังจากนั้นผมกับพี่ชัยก็สนทนากันต่อสักครู่ พี่ชัยก็ขอตัวกลับเพื่อให้ผมได้พักผ่อน เดี๋ยวพี่ขอตัวกลับก่อนนะ น้องจะได้พักผ่อน ขอบคุณมากครับพี่ที่มาคุยเป็นเพื่อนผม หลังจากที่แยกย้ายจากพี่ชัย ผมก็ล็อกรั้วที่ทำการไปรษณีย์ และยังไม่ลืมที่จะเดินตรวจความเรียบร้อยอีกครั้ง ก่อนเข้ามาปูเสื่อนอนพักบนอาคารสำนักงาน ผมนอนหลับไปนานเท่าไหร่ไม่รู้ แต่มารู้ตัวอีกที ตอนได้ยินเสียงเหมือนมีคนมาเรียกที่ข้างหูว่า น้อง ตื่น ตื่น ไฟช็อต น้อง ตื่น ไฟช็อต ผมตกใจตื่นขึ้นมา ขณะนั้นผมได้กลิ่นเหมือนสายไฟไหม้ ผมรีบลุกขึ้นแล้ววิ่งไปที่แผงควบคุมไฟฟ้า เห็นมีกลุ่มควันเต็มไปหมด ผมรีบวิ่งไปหยิบถังดับเพลิงซึ่งอยู่ไม่ไกล แล้วฉีดไปที่แผงควบคุมไฟฟ้าจนหมด และรีบโทรศัพท์ไปแจ้งที่สถานีดับเพลิงและสำนักงานการไฟฟ้า พร้อมกับรีบวิ่งไปแจ้งนายไปรษณีย์ที่บ้านพักหลังที่ทำการไปรษณีย์ว่าเกิดเหตุไฟฟ้าลัดวงจร และยังตะโกนเรียกพี่ๆที่พักอยู่ในบ้านพักในที่ทำการไปรษณีย์ พี่ๆพนักงานหลายคนได้ยินเสียงเรียกของผม พากันเปิดประตูออกมาดู เจ้าหน้าที่จากสำนักงานการไฟฟ้าเข้ามาช่วยตรวจสอบที่แผงควบคุมไฟฟ้า และสันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากอายุการใช้งานของสายไฟและคัตเอาต์ประกอบกับขั้วสายอาจจะหลวม จึงทำให้เกิดความร้อนและสายไฟละลาย ดีที่ผมเห็นเสียก่อนที่จะเกิดไฟลุกลามจึงควบคุมเหตุได้ทันเวลา หลังจากที่เหตุการณ์ต่างๆสงบลง ผมดูเวลาตอนนั้น ตี 5กว่าแล้ว ใกล้เวลาที่รถขนส่งไปรษณีย์ภัณฑ์จะมาส่งแล้ว ผมจึงอาบน้ำแต่งตัว เพื่อเตรียมรอรถขนส่งไปรษณีย์ภัณฑ์แต่ในใจของผมเวลานั้น กลับคิดถึงคำพูดของพี่ชัย ที่พูดเตือนผมเมื่อคืน ให้ระวังเรื่องฟืนไฟให้ดี ผมนึกขอบคุณพี่ชัยอยู่ในใจ แต่ยังไม่วายแปลกใจกับเสียงที่มาปลุกผมให้ตื่น จนสามารถควบคุมเหตุการณ์ได้ทันเวลา ทั้งสองเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ติดค้างอยู่ในใจของผม เช้าวันนั้น เจ้าหน้าที่จากการไฟฟ้ามาช่วยดำเนินการแก้ไขแผงควบคุมไฟฟ้าให้ และหลังจากที่พนักงานทุกคนมาถึงที่สำนักงาน นายไปรษณีย์เรียกเราทุกคนมาประชุม เพื่อสรุปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และหารือในการป้องกันอันตรายในอนาคต ทุกคนชื่นชมผมที่มีความระมัดระวังในการเข้าเวร จนสามารถรักษาทรัพย์สินของสำนักงานเอาไว้ได้ ผมจึงเล่าให้ทุกคนฟังว่า เมื่อคืนผมนอนหลับ แต่กลับมีเสียงคนมาเรียกให้ตื่น และบอกว่าไฟช็อต และผมยังได้เล่าเรื่องที่ผมเจอกับพี่ชัย และพี่ชัยเตือนให้ผมระวังเรื่องฟืนไฟให้ดี หลังจากที่ทุกคนได้ยินเรื่องที่ผมเล่า ต่างมองหน้ากัน และหันมามองที่ผม ตอนนั้น นายไปรษณีย์บอกผมว่า พี่ชัยชื่อเต็มๆคือพี่สมชัย แกเป็นอดีตพนักงานที่ให้บริการเรื่องธนาณัติ เป็นคนขยันทำงาน แต่แกเสียชีวิตไปนานแล้ว พี่ชัยมีโรคประจำตัวแล้วมีวันหนึ่งที่แกมาเข้าเวรที่สำนักงาน และเสียชีวิตที่สำนักงานนี่แหละ มีคนรู้ก็ตอนเช้าของวันรุ่งขึ้นนั่นเอง ผมได้ยินดังนั้นขนลุกซู่ หน้าผมชาไปหมด ด้วยอาการตกใจเป็นอย่างมาก แสดงว่าพี่ชัยที่คุยกับผมเมื่อคืนเป็นวิญญาณไม่ใช่คน แล้วที่แกมาคงเพื่อจะมาเตือนให้ผมรับรู้ถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น ทุกคนในห้องประชุมคิดเหมือนกันว่า พี่ชัยคงเป็นห่วงสำนักงาน และมาช่วยเตือนผม ทั้งที่ก่อนหน้านี้พี่ชัยไม่เคยปรากฏตัวให้ใครเห็นมาก่อนเลยหลังจากที่พี่ชัยเสียชีวิตไป หลังจากเหตุการณ์นั้น เราทุกคน จึงพร้อมใจกันจัดพิธีทำบุญเลี้ยงพระในที่ทำการไปรษณีย์ ในวันอาทิตย์ซึ่งเป็นวันหยุด เพื่อความเป็นสิริมงคล และถือโอกาสในการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับพี่ชัยไปด้วย ผมไม่เคยลืมเหตุการณ์ในวันนั้น และนึกขอบคุณพี่ชัย ที่ได้ช่วยผมในคืนวันนั้น จนทำให้ผมมีโอกาส ได้ทำงาน และประสบความสำเร็จในการทำงาน จนได้เกษียณอายุการทำงานในตำแหน่งนายไปรษณีย์หรือหัวหน้าที่ทำการไปรษณีย์ ผมคิดเสมอว่า พี่ชัย เป็นผู้ที่มีบุญคุณกับผม อย่างนี้คงเข้าตำราโบราณที่ว่า คนดีผีคุ้ม กันก็ว่าได้นะครับ ขอบคุณครับ